ทางคุณกิตติพงศ์ที่เป็น ซี อี โอ นะครับมีทางคุณกุศลครับ ซี เอฟ โอ ครับแล้วก็ผู้สั่งงานการทางการเงิน
น้องออมน้องน้องเฮียป้อมน้องเฮียป้อม
แล้วก็ทางเจ๊เป็นแกนนำในการเดินทาง ขอบคุณนะครับ สัมภาษณ์ข้อแรกนะครับครับขอเชิญทางคุณกิตติพงศ์นะครับพูดถึงภาพรวมธุรกิจของสมอแล้วก็การจัดธุรกิจของบริษัท
ครับ สวัสดีครับ ผมกิติพงษ์พวงมาลานะครับ ประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทกลุ่มสมอทองจำกัดมหาชนนะครับ เรามี ธุรกิจ สกัดน้ำมันปาล์มดิบนะครับ แล้วก็เมล็ดในอบแห้ง แล้วก็มีโรงไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพด้วยนะครับ ขนาด สิบสอง เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็ มีโรงงานทั้งหมด สี่ ที่นะครับ หลักๆเนี่ยจะอยู่ที่สุราษฎร์ธานี สอง โรงนะครับ แล้วก็ที่ ชุมพร หนึ่ง โรง แล้วก็ที่สระบุรีด้วย หนึ่ง โรงนะครับ วิธีการ กระบวนการจัดหาวัตถุดิบเราก็ซื้อจากเกษตรกรนะครับ โดยวิธีตั้งลานเทหลายๆจุดนะครับ รวบรวม วัตถุดิบปาล์มเข้าสู่โรงงานนะครับ แล้วก็มาผลิตแปรรูปเป็นน้ำมันเป็นผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ส่งขายให้กับลูกค้าทั้ง ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับ
ครับแล้วก็ถ้าถัดมาครับทางผู้ประกอบครับ จะพูดถึงในส่วนของวัตถุประสงค์การใช้เงินของ SMO ในการระดมทุนครั้งนี้ครับมีอะไรบ้าง
ครับผมกุศลครับในฐานะที่เป็น ซี เอฟ โอ ของบริษัทกลุ่มสมอทองนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการใช้เงินที่ได้จากการระดมทุนในครั้งนี้ แน่นอนก็เพื่อไปเสริมสร้างความแข็งแกร่งของฐานการผลิตของบริษัทนะครับ โดยที่เราจะสร้างโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มเพิ่มอีกโรงหนึ่งที่ ภาคใต้นะครับ เป็นโรงงานขนาด เจ็ดสิบห้า ตันผลปาล์มสดต่อชั่วโมง แล้วก็ลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับอาจจะเป็นโรง บีบน้ำมันปาล์ม โรงบีบเมล็ดในปาล์มนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะนำไป ใช้ชำระเงินกู้ที่เรา กู้มาเพื่อ ขยายกำลังการผลิตนะครับ ในรอบสองปีที่ผ่านมา วัตถุประสงค์ข้อที่สามก็คือการใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการ นะครับ ส่วนที่สี่ก็คือการดูแลเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อม และก็ Good Governance ครับผม
ครับแล้วก็ถัดมาครับคุณสุริยาตันทีราครับรองกรรมการจัดการนะครับในฐานะผู้สายการเงินครับบริษัท Asset Pro Management วาย เอ็ม ครับพูดถึงการเตรียมความพร้อมในการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนแล้วก็แผนการลดโทษของบริษัทสมอทองครับ
ครับสวัสดีครับผมสุริยานะครับในฐานะตัวแทนของทาง เอ พี เอ็ม นะครับในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินของบริษัทกลุ่มสมอทองจำกัดมหาชนนะครับตัวย่อนะครับ SMO นะครับว่าที่หุ้นน้องใหม่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเราเรียกว่าหุ้นสมอนะครับ หลังจากเราได้ได้ดูแลบริษัทมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ต่อเนื่องมานะครับ และก็ได้มีการแปรสภาพเป็นบริษัทจำกัดมหาชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เมื่อต้นปีนะครับ และได้มีการยื่นคำขอต่อสำนักงานกลตเมื่อตอน ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ และได้รับอนุมัติจากสำนักงานกลตให้นำหุ้นมาเสนอขายแก่ประชาชน เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ วันนี้นะครับเราก็มีความภูมิใจในการพาผู้บริหารนะครับ พร้อมกับแกนรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นนะครับในคราวนี้คุณฟินันเซียไทยรัฐนะครับ มาโรดโชว์แก่นักลงทุนทั่วประเทศไทย สิบเอ็ด จังหวัดนะครับ วันนี้นะครับเรามาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่สี่นะครับ ซึ่งเราเดินทางตั้งแต่ชลบุรีนะครับ ในวันแรกถัดมานะครับ เรามาที่ราชบุรี นครปฐมนะครับ วันนี้จังหวัดที่สี่คือพิษณุโลก และตอนเย็นเราจะไปที่นครสวรรค์นะครับ ทั้งนี้ในสัปดาห์หน้าเราจะไปที่โคราชนะครับ ขอนแก่น ต่อไปเชียงใหม่ หาดใหญ่นะครับ และในวันศุกร์หน้าเราจบที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ก่อนจะมาอีกสัปดาห์หนึ่งจบที่ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ที่กรุงเทพนะครับ ก็เพื่อให้ข้อมูลแก่นักลงทุนทั่วประเทศไทยนะครับ ได้ทั่วถึงนะครับ และก็เข้าถึงหุ้นน้ำดีสมอทองครับ
ครับแล้วก็สุดท้ายครับขอเรียนเชิญคุณภัควัฒน์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสนะครับของฟินันเซียไทยรัฐนะครับในฐานะแกนนำในการจัดจำหน่ายหุ้นนะครับ